สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มนะคะ ขอนำเสนอการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการนะคะ ของโรงเรียนตัวอย่างที่มีการจัดการเรียนการสอนที่เป็นเลิศค่ะ นั่นคือโรงเรียนสานฝันวิทยานะคะ ซึ่งมีการบูรณาการรายวิชาต่างๆ เพื่อลดจำนวนคาบเรียนที่ไม่จำเป็นนะคะ และทำให้สนุกกับการจัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสมค่ะ ไม่เน้นรายวิชาค่ะ แต่เน้นการบูรณาการ การให้ความรู้เพิ่มเติม และประสิทธิภาพของผู้เรียน เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิราพรแตงอ่อนค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูเฟรมค่ะ รับผิดชอบในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววาริศา สินธุวงษ์ ชื่อเล่นครูน้องค่ะ รับผิดชอบงานสอนรายวิชาภาษาไทย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฉวีวรรณ นาคเทศ หรือเรียกสั้นๆว่าครูใบยอนะคะ เลขที่ 13 รับผิดชอบสอนวิชาการงานอาชีพค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบษพร อากรแก้ว นักศึกษาหมู่ที่ 4 เลขที่ 16 ปัจจุบันสอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษานะคะ ชื่อเล่นชื่อครูมิ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสายหยุดบุญศรี ชื่อเล่นชื่อครูแอ๊ะค่ะ เลขที่ 17 รับผิดชอบสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาริยาแซบากา ชื่อเล่นชื่อครูนายาค่ะ รับผิดชอบสอนวิชาภาษาไทย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับครูเฟนสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเนาะวันนี้ครูเฟนจะสอนในเรื่องของความกตัญญูกตเวทีให้นักเรียนนะคะนักเรียนคนไหนบ้างเอ่ยสามารถบอกความหมายของความว่าความกตัญญูกตเวทีให้ครูฟังบ้างไหมเอ่ยนักเรียนคนไหนสามารถบอกความหมายได้ไหมคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ความกตัญญูกตเวทีก็คือการรู้พระคุณ การตอบแทนพระคุณเนาะนักเรียนคนไหนสามารถยกตัวอย่างให้ครูและเพื่อนได้ฟังหน่อยว่าความกตัญญูความกตเวทีของนักเรียนที่เคยทำและเคยพบเห็นมาก่อนนักเรียนทำยังไงคะ ช่วยพ่อช่วยแม่ล้างจานเนาะช่วยพ่อช่วยแม่ทำความสะอาดบ้าน อันนี้นะคะก็คือความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อและแม่นะคะคุณครูก็จะสรุปให้ฟังนะคะว่าความกตัญญูกตเวทีคือการตอบแทนผู้มีพระคุณ คุณพ่อคุณแม่และคุณครูนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ผู้ที่ให้กำเนิดเราเนาะนักเรียนรู้ไหมคะว่าในเดือนสิงหานี้เรามีวันสำคัญอะไรเอ่ย วันสำคัญก็คือวันแม่ในวันที่ 12 สิงหาเนอะนักเรียนเราสามารถรู้ได้ว่าการรัก ความรักของพ่อของแม่ของเรานั้นคือการตอบแทนพระคุณเนอะเราไปเรียนกับครูมิ้งกันเลยนะคะครูมิ้งจะสอนเราในเรื่องของวันสำคัญทางศาสนาวันสำคัญต่างๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาต่อกับคุณครูมิ้งนะคะ หลังจากได้ที่ศึกษากับครูเฟนนะคะ วันนี้ครูมิ้งจะมาสอนเกี่ยวกับวันสำคัญในประเทศไทยเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญทางศาสนา หรือวันสำคัญทั่วไปนะคะ ซึ่งประเทศไทยเรามีวันสำคัญในทุกๆเดือนเลยค่ะ มายกตัวอย่างเช่น วันสำคัญทางศาสนากันนะคะ วันสำคัญทางศาสนายกตัวอย่างเช่น วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันอาสาฬหบูชา วันมาฆบูชา หรือวันวิสาขบูชานะคะ อันนี้จะเป็นวันสำคัญทางศาสนานะคะ แต่ วันนี้เราจะมาเรียนวันสำคัญที่มีความเกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรงด้วยก็คือวันพ่อและวันแม่แห่งชาติค่ะ ซึ่งวันพ่อและวันแม่แห่งชาติใครทราบบ้างว่าตรงกับวันที่เท่าไหร่ ถ้าวันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ วันแม่แห่งชาตินะคะ จะตรงกับวันที่ 12 สิงหา และวันพ่อแห่งชาติจะตรงกับวันที่ 5 ธันวาของทุกๆปีนะคะ ใครรู้บ้างวันที่ 12 สิงหานี้เป็นวัน อะไรเอ่ย เกี่ยวกับใครมีใครทราบไหมคะ วันที่ 12 สิงหานะคะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งทุกคนเรียกว่าวันแม่แห่งชาติค่ะ และวันนี้คุณครูจะให้ทุกคนมาหาข้อมูลเกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติ รวมทั้งการทำการ์ดวันแม่ หรือการแต่งกลอนวันแม่ด้วยค่ะ เพื่อให้ทุกคนนำการ์ดในวันแม่แห่งชาตินี้ไปมอบให้กับคุณแม่ที่ทำให้พวกเราได้เกิดมานะคะ โอเคค่ะ ไปต่อกันเลยด้วยการทำการ์ดหรือการแต่งกลอนวันแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูน้องนะคะ คุณครูน้องสอนวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูน้องมีอะไรจะมาท่องให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ ตั้งใจฟังนะคะ ขอบพระคุณแม่ที่ดูแลลูก มอบรักพันผูกจนลูกเติบโต แม้ทำผิดพลาด แม่ไม่โมโห สอนลูกให้โตเพื่อเป็นคนดี ที่คุณครูน้องกล่าวไปเมื่อกี้มันคืออะไรคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ใช่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ มันคือกลสี่ค่ะ เราเคยแต่งกันมาแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้ครูน้องจะมาสอนการแต่งกลสี่นะคะ และการสัมผัสบทกลค่ะ แล้วจะให้คุณครูนายามาช่วยสอนการคัดลายมือให้สวยงามนะคะ แล้วก็ช่วยสอนการเขียนความรู้สึกที่เกี่ยวกับความสำคัญของวันแม่ ที่คุณครูมิ้งช่วยสอนไปแล้วไงคะ มีใครจำได้ไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะ คุณครูนายานะคะ รับผิดชอบสอนชั้นประถมศึกษาปีที่2เนาะเด็กๆห้องนี้น่ารักจังเลย วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการแสดงความรู้สึกที่มีต่อคุณแม่นะคะ การเขียนแสดงความรู้สึกคือการใช้ความรู้สึกที่มีอยู่ภายในใจมาเขียนเพื่อส่งต่อให้กับคุณแม่ เช่น สุขสันต์วันแม่ ฉันรักคุณแม่ โดยที่นักเรียนนี่นะคะ ต้องเขียนด้วยลายมือที่สวยงามเดี๋ยวคุณครูจะมาดู สำหรับนักเรียนที่มีความคิดหรือว่าความรู้สึกอย่างไรก็สามารถแสดงแล้วก็ส่งต่อให้คุณแม่กันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูแอะนะคะ รับผิดชอบสอนวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ เมื่อสักครู่ครูบยอบอกว่าให้ครูแอะสอนเด็กๆ เกี่ยวกับการ search หารูปในการมาทำการ์ดวันแม่นะคะครูแอะก็จะสอนเด็กๆ search หารูปใน Google นะคะ โดยการให้นักเรียนสืบค้นจาก Google แล้วก็ดาวน์โหลดลงมา แล้วปริ้นเพื่อมาเป็นแบบนะคะ ในการวาดรูป หรือนักเรียนคนใดที่มีรูปคู่กับคุณแม่แล้ว ก็ครูแอ๊ก็จะสอนให้ดาวน์โหลดจาก โทรศัพท์มือถือลงคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อที่จะมาทำการ์ดวันแม่กันนะคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูใบยอนะคะ คนนี้คนเดิมที่เดิมเวลานี้ค่ะ คุณครูที่แสนน่ารักใจดีกับเด็กๆทุกคนจริงไหมคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูใบยอนะคะ สอนวิชาการงานอาชีพให้กับนักเรียนเอ๊ะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยนักเรียนเรียนกับคุณครูท่านใดบ้างคุณครูเฟรมสอนเรื่องความกตัญญูกตเวทีต่อคุณแม่ใช่ไหมคะคุณครูมิ้งได้สอนเรื่องของวันสำคัญนั่นคือวันแม่แห่งชาติ คุณครูนายาได้สอนเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแสดงความรู้สึกวันแม่ คุณครูน้องนะคะ คุณครูพี่น้องได้สอนเรื่องของการเขียนบทกลอนคุณครูแอ๊ะสอนเรื่องการสืบค้นหาข้อมูลเป็นรูปภาพจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าการเซฟไฟล์รูปภาพแล้วก็ปริ้นมานะคะในวันแม่นะคะ ติดให้กับคุณแม่ และแล้วในวันนี้คุณครูใบยอค่ะ ก็จะมาสอนเรื่องของการสร้างชิ้นผลงานสำคัญนะคะ ในวันแม่แห่งชาติที่จะให้คุณแม่เรา นั่นก็คือการทำการ์ดวันแม่ค่ะ มาดูกันดีกว่าการ์ดมีองค์ประกอบอะไรบ้างสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะคะ พวกกาวนะคะ ยางลบเอาไว้ลบนะคะ แล้วก็ดินสอเอาไว้ร่างนะคะ แล้วก็กล่องดินสอสีต่างๆมากมายนั่นเองนะคะเนี่ยแล้วก็กรรไกร ไม้บรรทัดนะคะ รวมถึงกระดาษสี นี่กระดาษสีนะคะเห็นไหมคะ ในการทำการ์ดนะคะ วันแม่แล้วเราก็มาเริ่มทำอุปกรณ์กัน เราจะทำการ์ดกันก่อนนะคะจับเวลาเดี๋ยวคุณครูให้เวลาของนักเรียนค่ะเริ่มได้เลยค่ะ คุณครูทำเป็นแบบอย่างนั่นเองค่ะ ผ่านมาแล้ว1 ชั่วโมงค่ะ นักเรียนก็ได้ทำการ์ดวันแม่เสร็จแล้ว ต่อไปของที่ขาดไม่ได้ในวันแม่ก็คือ ดอกมะลิ <laughs> สีขาวแสดงถึงความบริสุทธิ์สดใสในวันแม่ใช่ไหมคะที่เราจะให้คุณแม่และคุณครูใบยอนะคะ ก็จะมีคลิปวิดีโอตัวอย่างการทำดอกมะลิให้นักเรียนค่ะ นี่เองค่ะเห็นไหมคะ เด็กหญิงสันสนีทำการ์ดได้สวยมากเลยวันแม่นะคะชนะสิทธิ์ก็ทำได้เก่งมากค่ะ เราให้เวลาทำการ์ดประมาณอีก1 ชั่วโมงเริ่มได้เลยค่ะ โอเค ผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงนะคะ นักเรียนก็มีทั้งผลงานก็คือการทำการ์ดวันแม่นะคะ แล้วก็ผลงานการประดิษฐ์ดอกมะลิให้แม่ วันนี้คุณครูก็จะสรุปองค์ความรู้นะคะ คือนักเรียนได้เรียนรู้บูรณาการวิชาศิลปะนะคะ และได้ทำการ์ดสร้างสรรค์ใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็บูรณาการความรู้ที่คุณครูท่านอื่นๆ ได้สอนมาจนครบหมดสิ้น และเป็นการสร้างผลงานหรือชิ้นงานที่มีคุณค่ากับนักเรียน แล้วพบเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ